สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวสายแลน <laughs> คือ เรื่องมันมีอยู่ว่าลูกค้าถามว่าพี่สายแลนที่พี่ขายเนี่ย มันดีกว่าร้าน20ป่ะ <laughs> คือผมก็หัวเราะอยู่นิดหน่อย แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันคงต้องรีวิวจริงๆแหละมั้ง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเข้าไปที่หมวดหมู่ของตัวสายแลนก่อน อ่ะ สายแลน ผมให้ดูเป็นรูปแล้วกัน คือสายแลนเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันมีขายทั่วไปแหละ ตามร้าน20อ่ะก็มี แล้วก็มีเยอะด้วยเดี๋ยวนี้มันไม่ได้แบบจำเป็นต้องมาซื้อออนไลน์อะไรแบบเนี้ยอันนั้นอ่ะคือเป็นจุดที่ ลูกค้าทั่วไปหรือว่าคนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในแวดวง network อ่ะ เข้าใจได้ว่าสายแลนมันก็คือแค่สายแลนนั่นแหละทำไมต้องไปซื้อออนไลน์ทำไมต้องซื้อ สีนั่นสีนี้ทำไมต้องซื้อกับร้านนั้นร้านนี้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ย มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า หรือว่าเราต้องรีวิวสายแลน <laughs> คือสายแลนเนี่ยปกติจะขายอยู่เส้นหนึ่งถ้าในระบบออนไลน์เนี่ยประมาณ25บาทใช่ไหมครับถ้าโปรโมชั่นก็เหลืออยู่แค่ประมาณ10บาทต่อเส้นซึ่งถูกกว่าร้าน20แต่ถ้าลูกค้าซื้อจากที่ร้านเนี่ย1เส้นใช่ไหมครับแล้วก็รวมค่าขนส่งอะไรแบบเนี้ยมันก็จะบวกเพิ่มแล้วก็แพงกว่าร้าน20ทีนี้ลูกค้าหลายท่านก็คิดว่า มันแพงกว่าร้าน20อ่ะทำไมกูต้องซื้อแบบ ต้องซื้อสายแลนออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เหตุผลที่ผมขายสายแลนเนี่ยเอาจริงๆนะคือผมไม่ได้คิดหรือคาดหวังว่า จะต้องมีกำไรอะไรจากสายแลนเลยนะ คิดแค่ว่า ลูกค้าท่านไหนที่ซื้ออุปกรณ์ที่มันเป็นพวกเราเตอร์หรือแบบอุปกรณ์เกี่ยวกับ อิเล็กทรอนิกส์อะจากที่ร้านผมอะแล้วถ้าเกิดแบบว่าเขาหาสายแลนอยู่หรือแบบต้องการสายแลนเพิ่มแล้ว เพื่อความสะดวกอะก็คืออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วอะที่ซื้ออะก็อย่างน้อยก็ที่ร้านเรามีนะอุปกรณ์ครบถ้วนอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นสายแลนอะแดปเตอร์อย่างเงี้ยก็สามารถสั่งซื้อเพิ่มเติมไป ในสินค้านั้นๆหรือในขนส่งนั้นๆแต่ถ้าจะมีกรณีที่ ลูกค้ามาซื้อสายแลนโดยตรงอะถามว่าทำไมต้องซื้อกับร้านเรา อย่างแรกเลยนะครับ1สายแลนตัวเนี้ยมันเป็นสายแลนที่ติดมากับพวกเราเตอร์แบรนด์ระดับโลกนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Huawei ZTE D-Link TP-Link Tenda หรือในภาษาจีนเรียกว่าเทินตาอะไรอย่างเงี้ย มัน อันเนี้ยครับ คือมันเป็นสายแลนที่มากับพวกเราเตอร์แบรนด์ระดับโลกดังนั้นน่ะ ข้อแรกคือมาตรฐานของตัวสายแลนเนี่ยมันถูก Quality หรือ QC โดยแบรนด์นั้นๆอยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ละแบรนด์เขาก็จะมี QC ของเขานะครับ แล้วก็รองรับ มาตรฐาน Cat5e นะครับอันที่ผมขายเนี่ยจะเป็น Cat5e นะครับ คือรองรับอินเทอร์เน็ตได้สูงสุด 1,000 เมกอยู่แล้วนะครับ อันเนี้ยข้อแรกนะครับ ซึ่งถามว่าสายแลนตามร้าน20อ่ะรองรับเท่ากันไหม คำตอบคือ ถ้าอันไหนที่มันเป็นมาตรฐาน Cat5e ก็รองรับเท่ากันครับไม่ได้แตกต่างครับแต่ที่แตกต่างกันชัดเจนเลยคือ1 การเข้าหัว มาตรฐานการเข้าหัวนะครับหัวของตัวแลนนะครับ คือ ตัวที่มันเป็น แถมมากับเราเตอร์แบรนด์ระดับโลกเนี่ย หัวมันจะได้มาตรฐานแล้วก็ เกรดดีอ่ะ คือเราจับเรารู้อะว่าอันเนี้ย <laughs> จากเราเตอร์แบรนด์อันเนี้ยจากร้าน20นึกออกไหมครับประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่2ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเนื้อของตัวสายครับ พลาสติกที่หุ้มตัวสายเนี่ย ถ้าเป็นของร้าน20เนี่ย มันจะเป็นพลาสติกแบบบางๆนึกออกไหมครับ เราใช้งานไปได้สักประมาณราวๆ3เดือน6เดือนอ่ะ ก็จะเริ่มแตกกรอบนะครับ แล้วยิ่งที่ต้องขยับถอดเข้าถอดออกบ่อยๆ อันเนี้ยพังชัวร์ <laughs> คือแตกง่ายมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เกรดของตัว สายแลนที่มากับเราเตอร์แบรนด์ระดับโลกเนี่ย เนื้อมันดีกว่า เหนียวกว่า นุ่มกว่า มีความยืดหยุ่นกว่า เราจะหักจะงอจะอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่กรอบแตกง่ายนึกออกไหมครับ เนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมเวลาผมแนะนำลูกค้าให้ซื้อ ตัวสายแลนอ่ะ ผมแนะนำว่าให้ซื้อสายแลนที่มันติดมากับ เราเตอร์แบรนด์ระดับโลกอะไรเงี้ย หรือว่าถ้าเกิด ได้รับแถมมาอะไรเงี้ย ให้เก็บรักษาให้ดีนะนึกออกไหมครับ อย่าไปซื้อตามร้าน20อะไรแบบเนี้ย คือไม่ใช่ว่าตามร้าน20มันไม่ดี แต่ว่า คืออย่างที่ผมบอกอ่ะ มันใช้แป๊บเดียวอ่ะ มันก็กรอบแตกแล้วอ่ะ อันเนี้ย ถ้าคุณซื้อร้านผมเนี่ย เหมือนกับซื้อร้านผมหรือซื้อ ในเกรดเนี้ย เกรดที่แถมมากับเราเตอร์แบรนด์ระดับโลกเนี่ย คือมันอยู่ได้นานๆนึกออกไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณซื้อร้าน20เนี่ย คุณซื้อแป๊บนึงอ่ะ อีกสักประมาณ3เดือน เต็มที่ไม่เกิน6เดือนอ่ะ คุณต้องซื้อใหม่อ่ะ เพราะว่ามันจะแตกกรอบแล้วมันจะเหลือแค่เส้นทองแดงข้างใน แล้วแถมเส้นทองแดงข้างในอ่ะ ก็คือ เป็นสายไฟเส้นเล็กอีก มาตรฐานต่ำอีก ก็ยิ่งไปกันใหญ่อย่างเงี้ย คือขาดง่าย หักง่าย ชำรุดง่ายประมาณเนี้ย อันเนี้ยจึงเป็นเหตุผลว่า เราต้อง ถึงจุดที่ต้องมารีวิวสายแลนราคา10บาทแล้วเลยนี่ อะไรแบบเนี้ย ก็ขำดีนะครับ แต่ว่าก็รีวิวก็เป็นประโยชน์กับคนที่ตัดสินใจเลือกซื้อเนาะ อันนี้ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อไปได้นะครับ ตัวนี้ก็ขายไปแล้วประมาณ200กว่าเนาะ200กว่าชิ้น200กว่าเส้นเนาะ ประมาณนี้ ก็ลองดูนะครับ โอเค ก็จบการไขข้อสงสัยนะครับ ว่า เอ้ย ทำไม <laughs> ถึงต้องแบบมาขายสายแลนราคาเท่านี้ แล้วก็ทำไมมันถึงแบบว่า คือต้องเลือกสายแลนที่ร้าน ที่มันมีมาตรฐานแบบมากับเราเตอร์อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็จะให้รายละเอียดไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า ทำไมถึงต้องเป็นสินค้าชิ้นนี้ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ความยาวสายขนาดเท่าไหร่ มาตรฐานสายนะครับ คุณการเข้าหัวอะไรแบบเนี้ย เราจะให้รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็มีประกันให้อีก1เดือน <laughs> ร้าน20คุณซื้อแล้วมันไม่ประกันหรอครับ <laughs> คือแล้วซื้อเลยเนี่ย ประกันสายแลน1เดือน ไม่มีร้านไหนทำนะ อันเนี้ยคือก็ จะบอกว่ารีวิวขำๆมันก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์สำหรับคนที่ ไม่ได้อยู่ในแวดวง network เนาะหรืออาจจะอยู่ในแวดวง network แล้วแต่ว่าคิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่า มันแตกต่างกันอย่างนี้นะครับโอเคนะครับก็จบรีวิวสายแลนแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าสนใจก็สั่งซื้อมาได้จาก ลิงก์ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ